อืม
อืม
อืมว่าง
เนื้อว่านบ่พอดีบ่รสมัน ตอนแม่เฮ็ดมันบ่ได้ขึ้นจังแบบอันนี้มันตำบ่มุน
อืมใส่ใบขี้หูด
น้ำปลาใส่บ่อันนี้อันนี้ใส่บ่
ใส่ก็สิเป็นเด้อ บ่ซะเฮาบ่ใส่สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับซองน้องอูล้องชานอีกแล้วเนาะมื้อนี้อีแม่มีเมนูพิเศษให้น้องอูกินอีกแล้วเนาะคือเอียน
ของของโปรดแม่กับลูก
ของโปรดแม่กับลูกก็คือเอียนนะคืออีแม่
เอาเพิ่นสิว่าว่ายามได้ก็กินเอียนมันตัวใหญ่เด้อ
ตัวใหญ่มากเลยโอ้ทุกคนพวกนี้พวกนี้โอ้นี่คือเอียนนะว้าย
แม่อันนั้นก่อนดังไฟก่อน
อืมเดี๋ยวน้องอูสิเป็นคนท่าและให้อีแม่เฮ็ดเด้อ
โอ้ยแม่เฮ็ดอยู่แล้ว
เพราะว่าแม่บ่ฮู้ท่ายก็เลยให้แม่เฮ็ดสินะใช้งานแม่
โอ้แม่ลูกแม่บ่มั่นใจลูกเฮ็ดอันโอเปียนบ่แซ่บ
แม่น้องอูว่าน้องยานน้องอูเฮ็ดบ่แซ่บว่าซั่นซึ่งแบบว่าอันน้องอูเป็นลูกกตัญญูหั้นนะทุกอย่างก็ต้องให้แม่เฮ็ดเอาแม่นว่ะลูกกตัญญูก็จะต้องทุกอย่างให้แม่เฮ็ดว่ะ <laughs> เดี๋ยวน่ะถ้าอีแม่อันถ้าดังไฟแล้วก่อนละเฮาสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดอบเอียนสุดแล้วเนี่ยเฮาเฮ็ดหลามเอียนเนาะแต่ว่าสุดนี้เฮาเฮ็ดอบเอียนบ่แม่นหลามเอียนอบใส่หม้อทุกคนบ่ได้ใส่กระบังไม้ไผ่คือเออบ่ได้ใส่กระบังไม้คือมื้อนั้นแล้วก็เลยว่าเปลี่ยนสูตรกินนะนะมาใส่อ่าหม้อเอาวันนี้นะ <laughs> บ่ใส่กระบังไม้เอาวันนี้ไปรอท่าตอนอีแม่เฮ็ดเลยว่าอีแม่มีวิธีการเฮ็ดจังไดแต่ว่าตอนกำจัดเอียนนี่บ่ได้ถ่ายทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นการทารุณเกินไปเนาะ <laughs> ซึ่งคนงามๆคือเฮาบ่เหมาะสมกับเหตุการณ์แบบนี้เนาะ <laughs> ไปไว้เจอกันตอนนั้นเลยนี่ทุกคนนี่คือเนื้อเอี้ยนเนาะหรือว่าซีนเอี้ยนที่พวกเราทาสำละมันแล้วแล้วเนาะเลือดไหลขนาดในเนื้อเอี้ยนนี่ตัวใหญ่เติบนี่อันนี้เป็นเครื่องเคียงที่เอ้ยเครื่องปรุง
ของซ้ำ
<laughs> เป็นเครื่องเคียงเครื่องปรุงที่แม่เสียมาใส่เนาะก็คือมี
อันนี้หัวยิงไข่
หัวสีไข่
อัน
พริก
ใส่เผ็ดบ่
ภาษาไทยเอิ้นพริกภาษาลาวเอิ้นหมากเผ็ดนะเผ็ดแล้วก็
ใส่มะเขือ
อืม
อันนี้ก็สิตำใส่
เอาใส่กระเทียมตำใส่แม่นบ่
ตำใส่แล้วคลุกน้อยนิดใส่หน่อยนึง
อืม อันนี้แม่นอันหัวสีไข่ที่อีแม่เฮ็ดเป็นทอนเอาใส่ใส่ปลาแดกเลยบ่แม่
ใส่หน่อยนึง
ใส่หน่อยนึงว่ะอันนี้เป็นข่าข่านี่ก็ตำใช่บ่
อันเฮาตำนี่แหละแล้วเฮาซวกๆหั้นนะแบบเพิ่มเป็นเปี้ยงหั้นนะ
เออ เออใส่ข่าแด่มีมีใบขี้หูดแล้วก็มีขิงกับมีข่า
เฮาบ่ตำแรก
แม่นบ่อืม ตำบ่ให้มันแหลกปานใดเนาะ นี่แม่ก็สิตำ ใส่เกลือนะเออแป้งนัวนะคะ
แป้งนัวบ่ให้มันเต้น
ใส่แป้งนัวบ่ให้มันติด
ใส่เกลือหน่อยนึงเนาะมันจะค่อยได้รสชาติ
เกลือหน่อยนึง อืม บางคนที่บ่กินเอี้ยนก็สิแบบ กินได้แนวใดแซ่สำหรับน้องอูกับแม่นี่คือแบบ แซ่บ <laughs> เพราะว่า เป็นเป็นอาหารที่แบบน้องอูกินมาแต่น้อยๆพวกนี้ คือจูจื้อความได้ก็คือว่ากินเอี้ยนแล้ว กินเข้าไปแล้ว <laughs> ตำให้มันมุ่นเนาะ เดี๋ยวเรารอถ้าอีแม่ตำอันนี้มุ่นแล้วเราก็เอาเกี่ยมเครื่องใส่เนาะ นี่อีแม่ก็ตำเครื่องแล้วแล้วเนาะ นี่แม่ก็ตำเครื่องแล้วละนี่ ไม่มีอะไรยากเลยนะทุกคน
เอาอันนี้ใส่ซะ
เอาเอียนใส่
เอี้ยนนี่เป็นเอี้ยนแม่
แม่เนาะ
มันมีไข่
อืม ใส่ เครื่องลงไป
แบบอันนี้มันตำบ่มุน
อืม ใส่ใบขี้หูด
น้ำปลาใส่บ่ อันนี้อันนี้ใส่บ่
ใส่ก็สิเป็นเด้อ บ่ซะเนาะบ่ใส่
บ่บ่แซ่บ
ก็ใส่น้ำปลาแล้วแล้วปลาแดก
อืมแม่นอบใส่น้ำปลาเนาะ
เออ เอาใส่น้ำปลาทุกคน คันถ้าใส่น้ำปลาแล้วปลาแดกคันถ้าใส่ปลาแดกแล้วต้องแล้วน้ำปลา
เนาะ
อืม
เค็ม
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณอ่า สี่เกือบสี่โมงแล้วบ่เนาะ
แม่น
อืม
อันเมื่อกี้เราตำเราก็ใส่แล้วเราอีกใส่แบบนี้พอ
อืม พอ พอละ นี่คือเตาไฟของน้องอูเนาะ แต่โดนพุ่น เฮือนครัวน้อยๆของน้องอู เดี๋ยวถ้าเฮ็ดเฮือนลุ่มแล้วก่อน นี่บรรยากาศตอนนี้แสงมันจะพอดีงามเลยทุกคน โอ้ลืมมอดน้ำมอดน้ำก่อน
อ๋อ
ฮะเออเอาน้ำมา เออ บาดนี้เราสิเอาน้ำมาใส่เลยบาดนี้ เอาน้ำล้างครก <laughs> ก็ครกที่อัน
ตำเครื่อง
ตำเครื่องหัน ล้างมันแล้วก็เอาใส่ นี่
ใส่อีกหน่อยนึงเนาะ
อีกหน่อยนึงให้มันอบเพื่อมันแห้งๆเพื่อมันสุกดีๆ อืม
อืม อบเอียนใส่หม้อ
อืมแต่ก่อนไปฝาหม้อนี่ต้องเฮ็ดมาใส่ใหม่ นี่
เด็กน้อยมาเบิ่งมันมันฟดละ
เดี๋ยวทักน้อยท่าเบิ่งมันสุกก่อนบัดนี้เดี๋ยวอูให้เบิ่งชัดๆข้างในมันเป็นยังไงไปท่ามันสุกก่อนเด้อบัดนี้ นี่นะทุกคน
ยังบ่ทันสุกเออยังบ่ทันนะ
เธออ้อมอีกหน่อยก่อน
อ้อมันอีกก่อนเอออ้อมันก่อนให้น้ำมันแห้งก่อน
กลิ่นหอมขนาด
กดอ๊อบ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 
เดี๋ยวเรามาจกข้าวเย็นค่ะนึ่งข้าวทุกคนอันนี้บ้านน้องอู้เอิญอันเดียวว่าแม่ไหเนาะ
เออให้
ไหนึ่งข้าวเฮ็ดเอาแบบไปตัดไม้มาละอันนี้เป็นต้นไม้แล้วเจาะทางในมัน
อันนี้มันไม้ให้มันมะพร้าวต้นมะพร้าว
อันนี้ต้นอันนี้ไม้ต้นมะพร้าวใช่ไหม
อืมแม่งก็
เออเท่เนาะ
ต้นมะพร้าว
อันนี้เป็นไม้ต้นมะพร้าวซึ่งเขาเอามาแล้วเจาะทางในมันให้มันเหลือซ้ำนี่แล้วก็เฮ็ดเป็นเจาะทางก้นมันให้มันหอมเข้าไปน้อยๆอันนี้แล้วก็อันนี้แม่นหืมไหเห็นป่ะแม่
อืมแม่ซ่านนี่
อีแม่สร้างอันนี้เอาไม้ไผ่สั้นมา
ไม่ซอด
ไม่ซอดเออ
แม่ซ่านเองนี่
เอออีแม่ฮู้สั้นนั่นบ่
แม่ซ่าน
อันตองประแดก
บ่บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่ะ
แม่บ่ฮู้
วันนี้เราสิมาล้างมันก่อนเนาะ
บ่ฮู้เข้า
บ่ให้เขาบ่ให้เขาเย็นติดมาล้างก่อนเด้อแล้วก็จกข้าวเย็นใส่เพราะว่าอู้กับแม่อยู่รวมกันสองคนกินข้าวบ่หลายก็เลยได้อุ่นข้าวเย็นอุ่นข้าวเย็นเนาะเฮ็ดเป็นอันน้อยๆ
อ้าวดังโพดแม่จะไปเฮียนไอ้ลูกไปลิ้นน้ำลายช่วงนี้
อ่ะบ่ต้องค่อยเบิ่งก็ได้นี่กันนึ่งข้าวชีวิตประจำวันก็ประมาณนี้แหละกินข้าวนึ่งข้าวขายเครื่องไปซื้อเครื่องช่วงนี้บ่ได้ขายเครื่องดีปานใดเนาะบ่แม่นยามไร่ยามนา
ปกติหั้นแหละ
<laughs> เลยเฮานั่งคือว่าบ่มีคนมาซื้อเครื่องส่วนหลายมามีตอนแลงเนาะ
ตอนแลงตอนเช้า
ตอนแลงตอนเช้า
เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนเด้ช่วงนี้
อืมแกะออกเนาะ
เบิ่งแม่เฮ็ดในมือเดียวเลยผู้สาวแม่นึงก็ซ้ำนี้
เออ
กินสองเทื่อแล้วเหลืออีกบัดนี้เหลืออีกแล้วจะอุ่น ข้าวอันนี้มื้อละแสนแต่มันอ่อนนะคะ
อืม
ข้าวนาบ้านเฮา
ไปอัดไว้ เอ้ยไว้เกี่ยมนึงเนาะเดี๋ยวถ้าอันอันนี้สุกก่อนแล้วเราค่อยมาเบิ่งนำกัน
แล้ว
ไปสุกแล้วนะ
นี่นี่น้ำมันแห้งแล้วเห็นบ่
เออไป
สุกละ
สุกแล้ว
หอมฟุ้งเลย
หอมฟุ้งมากเลย
ถ้าผู้ใดอันเข้าใจว่าอบอันเอี้ยนนะเพื่อได้สิหอม
อืมหอมมากไปนึ่งข้าววันนี้
มันก็ มันข้าวไม่ก็ได้เลย
อืม
กินข้าวสุกแล้วก็กินข้าว
อืมเดี๋ยวเปิดดูอีกก่อนป้าหอมขนาดอืม <laughs> ไปเกี่ยมกินเลยปะนั้นนึ่งข้าวสุกแล้วปะนั้นค่อยกินพร้อมกันนี่เด้อทุกคนเรากำลังจะกินข้าวเย็นกันนะเพราะว่ามืดแล้วกล้องมันจะไม่สวยนะแล้วก็หิวข้าวด้วยเราไม่ได้กินข้าว
ข้าวสวย
เราไม่ได้กินข้าวสวยเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงอะทุกคนก็เลยว่าสิมากินข้าวแรงเลยอืม
ตักถ้วยเดียวเนาะ
ตักไปเดียวแม่อยากกินข้าวแล้วบ่
อยากก็
เอออยากก็หิวได้วันนี้นี่ตักเลย
ป้าหอมดิ
หอมขนาดนั้นบ่
เบิ่งหัวแม่ตัวหัวบักใหญ่ๆตักหมดเลยเนาะ
เออเลือกไว้กับเลือกลาเนี่ย
อ้าตัวหนึ่ง
เกือบสามขีดเลยบ่
ก็ไล่สามขีดปลายพู้นแหละเพราะว่าปลาดุกนั่นปลาดุกมันมีสามตัวน้อยนึง
อืมอ๋อเลิศให้
เอี้ยนนี้มันมีน้ำหนักเลยเพราะว่ามันกินซีนแน่นเลย
เออ ไป
ป้าโถ
ไป
ของแซ่บเลยค่ะอ้าวอันนี้มกสิ้นแรกเมื่อเช้านี้
เออกินข้าวกันนะโอ้โหเลิศมากเลยทุกคนอืมข้าวฮอนๆนี่ว้าบ่อยากสิเว้าของกินมื้อนี้อืมมีข้าวบ่เย็น
ดูดีดิ
อ่า
เฮ็ดจังซี่
อืมอืมหวาน
เนื้อหวานบ่พอดีบ่รสมันตอนแม่เฮ็ดมันบ่ได้ตื้มแป้งนัวแม่ใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่ง
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
จำนำก่อน
อืม
เผื่อว่าแล้วเนาะแม่อ้วนกินเดี๋ยวก็กินอันนั้นแหละเนาะ
อืมอืมแซ่บมาก
คันผู้ใหญ่มักมันก็ก็เข้าใจว่าแซ่บ
ครับครับ ข้าวฮ้อนๆ หากะอุ่นแล้วเมื่อกี้ติดมืออีก อันนี้แม่น หมกมื้อเช้าเนี่ย
ห้าโมงอย่าง
อืม อืม อืมครับ
หัวมันหัวมันง่าย
อืม
แม่มักเฮงละห้างมันเนี่ย
บอก เนื้อมันคือ นุ่มๆ
ชิ้นเอี้ยนมันชิ้นแน่นะ
อีแม่ว่า ยอดเดี๋ยวก็ยอดซีนแม่น
หมา
ยอดซีนแม่นหมายอดปลาแม่นเอี้ยน อืม อืม เป็นห่าวนะ
ห้างสุด
จับ อืม อันนี้เป็นเครื่องหัวขิงไข่นะ อืม อร่อยจุง อืม ครับ ครับ ถ้าไผ่บ่กินเอี้ยนเนาะขอโทษขออภัยนะ <laughs> เพราะว่าเฮาสองคนมัก เพราะน้องอู้กับแม่มัก อู้กับแม่เลยมักถึง
สิ่งทุกอย่างบ่แม่นแนวรังเกียจ อืม ขึ้นกับผู้มัก บางอย่างเราก็บ่มัก บางคนเพิ่นก็มัก
ฮ้อนข้าวฮ้อน เนื้อมันสิแบบหวานๆทุกคน อืม
แม่กินหัว <laughs> กินข้าวกับอบเอียนนะแม่
บ่ได้กินข้าวสวยค่ะแม่กินหัวไปแล้ว
อืม
ปากมันเนาะ
แม่กินคางมัน
อืม
ปลานี่แม่คือสิมันเป็นปลาลงตอนเนาะ
อืม
ยามนี้เพราะว่ามันบ่มีเบ็ดเนี่ย
ไปลงตอน
อืม
เอ้ยก็ยังมีคนเฮ็ดตอนอยู่อะยามเนี่ย
แท้อันแม่เอาปลาดุกมื้อนั้นให้นำมันไอ้กระซอดไอ้เปาะมัน
อืม
ก็ปลาลงตอนแหละ
เราเฮ็ดตอนอยู่เสือ
อยู่นำหน้านำห้วยเด้อพอได้
อืม
แม่ว่าคันมันได้แล้วมาบอกแม่ได้แล้วพอได้บอก
อืม
มันได้ซ้อนหัวมันหัวปลา
พอ คลิปนี้น้องอูก็สิปิดเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องอูเด้อบ่มีหยังหลายคลิปนี้แค่แบบเบิ่งอ่านเอาวิธีเฮ็ดเอียนอบเอียนใส่หม้อให้ทุกคนเบิ่งเพราะแต่ก่อน <laughs> อบเอียนใส่บังไม้ไผ่เนาะก็คือการแหละแค่เปลี่ยนใส่หม้อกับบังไม้ไผ่ซื่อๆแล้วคลิปนี้น้องอูก็สิปิดเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องอูเด้อบ๊ายบายเขาเต็มมือ